โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่ง ท่าแขกแล้ว อยู่ตรงข้ามฝั่งนครพนมนะคะ แล้วก็มาเช่า คุณลุง แล้วก็มาเช่ารถคุณลุง
ไม่หน่อย
คิดนั่งข้างหลังไป ให้พ่อนั่งหน้า
ไปเถอะ
อ้าวแล้วมานั่งดูทางด้วยกัน
ไปแป๊บนึงมันก็เย็นแล้ว
ระวังหก
ไปแลกต่างข้างในมันจะดีกว่าอยู่นี่
จริง
อ๋อ
เอออยู่นี่มันเขาไล่ สมมติว่า1,000นะ มันจะไล่550ทางในมันจะได้52แบบนี้นะ มันจะได้ดีกว่า
อ๋อ
คือ <laughs> เงินไทยผมมีประมาณ2,000เอง
เออบ่เป็นหยังโอนก็ได้
ก็
กะว่าจะมากินข้าว
ค่ารถ เดี๋ยวโอนให้ลุงก็ได้ลุงเขามีบัญชีไทยแค่นั้นก็ได้
เออเป็นไร กลับมาพุ่นแหละจังจ่าย
คนเที่ยวเยอะไหมคะ
โอ้เยอะเยอะนี่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เออเสาร์อาทิตย์นี่เยอะกว่า
อืม
ฮัลโหล
ขอเบอร์เข้าไปไหม
อัน อันนั้นค่อยโทรหาเจ้าว่าตอนนั้นอันนั้น
เผื่อแบบ พี่แดนมา
เออ
จะได้เหมา
มื้อใด
เอาคิดเท่าไหร่
ขอพี่แม็กจะไปหลวงพระบางไม่ใช่เหรอ
ว่างว่างช่วงนี้ยังบ่มีไปจอง
เออเผื่อแบบมาเที่ยวอะไรเงี้ยเราจะได้
ได้ได้ก็ขอให้ได้ แต่ว่าไกด์ยังมีเยอะมากเลยนะ เขาอยู่ในกลุ่มไอ้นี่ไงเที่ยวหลวงพระบางเจ
เออ
ก็
เออเอาคือเก่าหั่นแหละน้อย เออเออเอาคือเก่าหั่นแหละ
ประมาณหมื่น
เอา 3,500คือเก่าหั่นแหละ ท่านส่วนครัวก็เอา3,000น้อยก็ได้ ส่วนครัวเฮาบ่ได้เข้าไปในเด้ เอา ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินบ่ เอา
เราเหมามาในราคา 1,500นะคะเขา
ฮัลโหล
เอ้ย
ก็จะพาเราเที่ยว
สี่
เออ1,400แล้วเขาก็จะพาเราเที่ยว อันนี้ก็คือลาวลาวใต้
ก็ดีนะเห็นมัน คุณลุงคิดเรทยังไงฮะว่า
อะไร
ถ้าเกิดไปแบบ ไป ไปที่ไหนได้บ้างฮะ
ที่ลาวไหม
ใช่ครับใช่
ที่ท่าขมวนนี่เนาะ หรือว่าอยู่ที่ลาว
อยู่ที่ลาวครับถ้าเกิดอย่าง
ไปได้หมดแหละ
อ๋ออย่าง ไปไหนอะวังเวียงเหรอ
เออวังเวียง
วังเวียงหลวงพระบาง
วังเวียง หลวงพระบาง
อย่างนี้ไปได้ไหมฮะ
ก็ได้ ไปได้หมด
rate เท่าไหร่ครับ
แต่ ไป เป็นวันครับ
ใช่ใช่ครับ
เออ
เหมา
วันละ2
อย่างนี้
ล้าน รวมทั้งน้ำมันนะ
สองล้าน
อืม
เออ
กี่บาท
2 ล้านก็เบิ่งเด้อ ถึงเท่าไหร่วะ <laughs> เรทนี่
ล้านละ2,000จริงเหรอ
เออไล่เลยเออใช่ใช่ล้านละ2,000เออวันละ2,000เท่าไหร่
งงตึก
แต่อยู่นี่ก็ยังวันละ 2,000 ล่ะนะเออ
อ๋อประมาณ 8,000 ประมาณ8,000
เออ
เฮ้ย เดี๋ยว ล้านละ สองล้าน
เออไล่ก็ เออ
วันละ2 ล้าน
ครับ2 ล้านก็ 4,000
อ๋อประมาณ4,000
เออ4,000
อ๋อไม่แพงนะ อันนี้ไปที่ไหนฮะหลวงพระบางหรือวังเวียง
วังเวียง
แล้วถ้าไปหลวงพระบาง
ก็เพิ่มอีกเนี่ยมันไกลไปก็เพิ่มอีกจัก400-500ก็ได้เป็นนี่นะเฮามันเป็นแขกตัวเนื่องนี่
อ๋อ
เฮาหลายวันหั่นนะ
อืม
แบบหลายวันเฮาบ่แม่นว่าไปแป๊บเดียววันเดียวละแพงนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เคลื่อนไกลเด้เพราะว่ามันก็อยู่ในแบบว่าเฮาเหมาต่อเนื่องหั่นนะเฮาก็ลดให้เด้
อ่ะ
รวมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะทางลงทางด่วน
ครับเอารวมทุกอย่างแล้ว
รวมค่าน้ำมันอะไรหมดเลย
รวมค่าน้ำมันด้วย
ก็ดีนะแล้วก็สะดวกสบายด้วยแหละ
เออเฮาไปจัก3 วัน 4 วันเฮาก็
นั่งรถตู้สบาย
รวมถ้าวังเวียงนี่มันก็ไกลกว่าหลวงพระบางเนาะ ก็รวมในอันนั้น
อ้าวจริงเหรอ
2 ล้านน่ะเออ
ตอนนี้อะไร
ถ้าไปหลวงพระบางก็เฮาก็เพิ่มอีกจัก300,000ไปนี่นะ
ครับ
ตืมไล่ค่าน้ำมันไปฮะล่ะ
โอ้ดี
แต่ไปฮอดพื้นเฮาก็อยู่ในบริเวณหลวงพระบางนั้น นะ จังวันก็ แล้วก็บัดมาเฮาก็ กลับมาเลยเป็นนี่นะเฮาก็รวมทัน กลับมาก็ไล่รวมวันหนึงเป็นนี่นะ
ขอเบอร์ไว้ได้ไหม
ครับครับได้ได้ เอาเบอร์หรือเอาไลน์
อ่า
ๆเอาไลน์ก็ได้
เอาไลน์โอ้อยู่นี่มีสัญญาณอยู่ไปบ่อนแลกต่างกันเนาะ
เบอร์ก็ได้ฮะเดี๋ยวผมเอาเบอร์เราโทร
เออ5665
565ครับ
ผ่านหกสองตัวแล้วบ่
เบอร์ลาวบ่
5665
ครับ4199
4199
เออลุงตุยรถตู้
อันนี้เบอร์ลาวบ่คะ
เออเบอร์ลาว
มีเบอร์ไทยไหม สงสัยต้อง add ไลน์ซะมั้ง
ไม่ได้ใช้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเราก็เอาเบอร์เราโทรหาไง
มีแอปมีไลน์อยู่ครับ นี่เฮาแลกต่างเด้อ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
ทีนี้เด้อ
ลูกไปแลกตังค์ปะ
เดี๋ยว
แลกไหมสัก1,000
เออแลกไปใช้อยู่พุ่นมันใช้เงินไทยแหละมัน ลุบเฮาได้ เดี๋ยว
แลกไว้กินข้าวเฉยอ๋อลืม
รวมไงอะ คือ ได้เหรอ
โอ้ดีว่ะไปได้สองทางเลย
มันไปได้สองทาง
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวคินไปนั่งหลังดีกว่าวะขวางพ่อ นี่คินนั่งนี่ก็ได้
เออนั่งไหนก็ได้
งั้นนั่งข้างหน้าไหม นั่งข้างหน้าไหม
ไม่
พ่อขึ้นลงลำบากไงพ่ออ้วน แล้วมันจะขึ้นอีกเนี่ย
ไปดิ
เนี่ยอ้วนๆไปกดตังค์